สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Sandy Vlog นะคะ วันนี้นะคะ Sandy พามีมาชม อุปกรณ์แต่งสวนนะคะทุกคนอยู่ที่ นี่เลยบ้านไม้งามนะคะทุกคนดู พามีมาชมนะคะทุกคนเดี๋ยวแซนดี้พาเข้าไปชมข้างใน นี่ค่ะมีได้อะไรบ้างคะ ดูไว้ทางนู้นนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชม นี่ค่ะทุกคน นี่เยอะมากเลยนะคะเป็นอุปกรณ์เป็นตุ๊กตานะทุกคนตุ๊กตา
นี่ค่ะที่ดูไว้คุณ
นี่คู่นี้ที่ดูไว้
น่ารัก
น่ารักมากน่ารักไหมทุกคน
นี่เขาแยกขายนะคะ อันนี้ข้างบนนี้ 690อันนี้490
เนี่ยค่ะ แย กขายข้างบนกับข้างล่างนะทุกคน
แล้วก็นางฟ้าคู่นี้
แล้วก็ตรงนั้นเป็นนางฟ้า นางฟ้าคู่นั้นเห็นไหมคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ
แต่ว่าครับ เอาแต่ตัวนางฟ้า
เอาแต่ตัวนางฟ้าแล้วฐานเราต้องไปหาฐาน นี่น่ารักไหมทุกคนเนี่ย
ตัวมันยังไม่เท่ากัน
นางฟ้า ใช่ใช่ฐาน
อันนี้เอาไหมคะ
คือฐานไม่เท่ากันทุกคนเดี๋ยวแซนดี้ให้ดู เนี่ยน้องคนนี้ น้องคนนี้ ไหนคะมิ
น่ารัก
อันนี้ป้ายเวลคัม
ได้อยู่
ทุกคนดูน่ารักไหมดู น่ารัก เดี๋ยวพาไปดูอีกชุดใหญ่ พาไปดูชุดใหญ่ นี่ค่ะทุกคนที่มีเล็งไว้ใช้สำหรับทำอะไรคะมี
เป็นอ่างน้ำนกค่ะอ่างน้ำนกแต่ว่าถ้าอันนี้ไปก็ทำน้ำพุได้เหมือนกัน
อ่างน้ำนก
แต่ว่าอ่างน้ำนกก็คือเอาน้ำใส่
ค่ะ น้ำใส่
แล้วก็ให้นกมากิน
นกมากินน้ำ
มาเกาะกินจิบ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 ก็ได้บรรยากาศธรรมชาติ
ได้บรรยากาศนะ
แต่ถ้าจะทำน้ำตกนี้เขาต่อท่อไว้ตรงนี้แล้วก็ต่อมาน้ำก็จะล้นปุ้นปุ้นปุ้น
ค่ะ ก็ทำน้ำแบบ
เป็นน้ำล้น
ล้นออกมาได้
ได้
ตรงนี้
นี่เขาก็ขายอันนี้เอาไว้เกาะ
นี่ค่ะทุกคน นี่เห็นไหม
อันนี้เกาะไว้เป็นเหมือนนกมากิน
นี่ก็ใส่น้ำแบบนี้ทุกคน เนี่ยค่ะ
อันนี้เราจะเอาตัวนี้
เนี่ยอันนี้จะเอานะทุกคน ตอนนี้รอเจ้าของร้านมาน่าจะมาแล้วมีรถกระบะเข้ามาแล้ว นี่ค่ะทุกคนของเยอะมากเลย นะคะ ของเยอะ น่ารักของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยดู ดูเล็งไว้เยอะอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าจะไปซื้อแผ่นปูด้วย
ค่ะ
ว่าจะไปซื้อแผ่นปูด้วย
สวัสดีค่ะ
ตัวไหนเนาะ นะคะ นางฟ้านางฟ้า
นางฟ้า
อ๋อนางฟ้า
ค่ะ
คือฐาน
เจ้าของร้านมาแล้วนะทุกคน
นี้แยกกันใช่ไหมคะฐานแยก
เพราะว่าเห็นฐานไม่เท่ากัน
ฐานนี้650 บาท เมื่อกี้เห็นฐานไม่เท่ากัน ฐานคนละไซส์ ก็เลย ถ้าเหมือนกันนะคะ
ทุกคน
แต่ว่ามีสองตัวอยู่
นี่ถึงแล้ว นี่แหละกิน ซีฟู้ดกินเลยทุกคน เดี๋ยวแซนดี้ขอสั่งข้าวกินก่อนนะทุกคน มาแล้วนะทุกคน เป็นเซตซาซิมิเซตใหญ่ นะอันนี้เป็น ยำอะโวคาโดใช่ไหมคะมิ ส่วนนี้เป็นยำแซลมอนนะ มาแล้วทุกคน อูนางิ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ปั้น ข้างในจะเป็นอะโวคาโดนะทุกคนแล้วก็ จะเป็นหน้าปลาไหลนะคะทุกคน เนี่ยทุกคนอูนางิของโปรดแซนดี้ ปลาไหลนะทุกคน ฟิน นี่ทุกคนพามีมาดูรองเท้า พอดีไหมคะ
พอดีค่ะเบอร์นี้แต่ว่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนอีกทีนึงดู
ลองเอาพื้นที่หมอตัดให้ใส่ดู
หมอตัดให้
พามีมาซื้อรองเท้าใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ พื้นนี้เหรอคะมี
ใช่
มันเป็นแบบนี้เหรอ
เออนี่มันก็สูงอยู่นะ
เออ แล้วมีใส่มันก็น่าจะ support เหมือนกันนะ
แต่อันนี้มันใส่อุ้งมันเสริมอุ้งขึ้นมาเยอะอุ้งเท้า
ลองเปลี่ยนใส่ลองยืนดู ยืนเดิน
อันนี้มันจะเสริมเพราะอันนี้ตั้งใจเขาตัดใส่ไงมันจะดูเสริม
มันจะดูเสริมสูงขึ้นมากว่าใช่ไหมคะ สูงกว่าใช่ไหม คู่ไหนสวยทุกคน คู่นี้หรือว่าคู่นี้
ทีนี้ราคาเท่าไหร่คะ
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลอุบลนะคะ ทุกคนชั้นหนึ่งค่ะมีกำลังซื้อขนมไปฝากคุณยาย ของกินเยอะมากทุกคน มีลูกอยากได้อันนี้ด้วยนมอโว
อันนี้100ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเอานมอโวด้วย
เอานมมาโว
โอ้ยทุกคนของกินเยอะมาก นมอโว แซนเอา
ลูกเอากี่ขวดคะ43 ขวด 100น้ำนมรวมได้ค่ะ
มีอัลมอนด์ด้วยไหมคะ
ลูกค้าใส่ตะกร้าก่อนได้เลยนะคะ
อันมีอัลมอนด์ใช่ไหม
อัลมอนด์มีไหมคะ
อัลมอนด์ฝาสีน้ำตาลจ้ะ
เอ้ยนี่มีเอาแมคคาเดเมียอัลมอนด์
แมคคาเดเมียฝาสีน้ำเงินนะคะ
แล้วก็อะโว
อาโวขวดหนึ่ง
โอเคค่ะ เป็น 100 บาทจ้า100จ้า
3 ขวด
3 ขวด 100
ช็อกโกแลต 10 บาทค่ะ ลูกค้าเลือกเลยจ้ะ
มากะลองทุกคน
ค่ะ
ของกิน เยอะ
ช็อกโกแลต10 บาทเลือกใส่จาน
ทุกคนตอนนี้แซนดี้กับมีนะคะ ก็พามีไปช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีได้อะไรบ้างคะมี
อ๋อได้อะไรนะนี่ อะไรฟิล์มโทรศัพท์ที่แตก
ฟิล์ม
ฟิล์มโทรศัพท์ที่แตก
ค่ะ ได้อะไรอีก
เคส iPad
ค่ะ
รองเท้า Skechers หนึ่งคู่
ค่ะ รองเท้าเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ อะไรอีก ก็กินข้าวแค่นี้
ก็ทานข้าวก็ไปปรับสมุดนะคะ ทุกคนก็
ก็ไปปรับ book bank ต่อเล่ม book bank ใหม่ทั้งหมด
ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือพามีไปซื้อพวก อุปกรณ์แต่งสวน
แต่งสวนสไตล์
ค่ะ
วินเทจ
แล้วก็เดี๋ยวกลับไป
เดี๋ยว
นี้เดี๋ยวคือเมื่อเช้าเอารถมาจอดไว้ใช่ไหมคะ
จอดไว้ค่ะ
เดี๋ยวจะพามีไปเอารถนะคะพอดีเอารถไปทำสปานะคะ
ไปเอารถ
ทุกคนไปทำทรีทเมนต์
ไปทำ
เดี๋ยวแซนดี้จะส่งมีไว้ รับรถแล้วก็กลับบ้านกันค่ะทุกคน
แล้วก็จะไปร
ไปรอรับ
อรับของที่สั่งเมื่อเช้าตุ๊กตาวินเทจค่ะ
ตุ๊กตา ที่ซื้อไว้เมื่อเช้า โอเคค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็ ตอนนี้นะคะแซนดี้ส่งมีไปรับรถแล้วนะคะแซนดี้กำลังขับรถกลับบ้านนะคะ ทุกคนวันนี้ก็คือแบบภารกิจคือหลายอย่างนะ ทุกคนบางคลิปก็คือแบบมันอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนะ เพราะว่าแบบบางทีแซนดี้ไม่ได้ติดไมค์นะคะ เสียงมันอาจจะเบานิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะทุกคนก็เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ